ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ TECNO POVA 6Pro 5G ครับสำหรับคลิปนี้ผมจะนำเข้ามาทดลองชาร์จแบตเตอรี่ให้ทุกคนดูกันนะครับ เรามาดูกันว่าแบตที่เล่นจนหมดเกลี้ยงเนี่ยชาร์จไปเต็ม 100%เขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับกับเจ้า TECNO POVA 6Pro 5G เครื่องนี้ครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยก็จะเป็นเซตพื้นฐานที่ผมเอาออกมาจากกล่องเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเข้ามาพร้อมกับหัวชาร์จที่ชาร์จสูงสุดอยู่ที่ 70 วัตต์เลยนะครับผมก็เป็นปลั๊กแบบใหม่แล้วเป็นขากลมเนาะแล้วก็ผ่านมอกเรียบร้อยแล้วนะครับผมนำเข้าโดย Synnex Thailand ตัวสายของเขานะครับก็จะเป็นสายสีขาวแบบนี้จะเป็น Type A to Type C ครับผมก็ตัวนี้สเปคของเขานะในส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็ให้ความจุมาที่ 6,000 มิลลิแอมนะครับแล้วก็ถ้าเราชาร์จ 0 จนถึง 50%เนี่ยใช้เวลา 20 นาที 0 จนถึง 100 เนี่ยใช้เวลาประมาณ 50 นาที จากที่เขาเคลมไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะตรงตามที่เขาพูดไหม เดี๋ยวผมขออนุญาต set up สายก่อนนะ โอเคครับ ผม set up สายเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลยมา ขออนุญาตกดเปิดนะ แล้วก็จับเวลาครับผม สเปคของเขาเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า TECNO POVA 6Pro 5G เครื่องนี้นะครับ ก็โหสเปคให้มาดีนะครับ มาพร้อมกับหน้าจออยู่ที่ 6.78 นิ้ว ความละเอียดที่ได้มาเนี่ยเป็น Full HD Plus นะครับ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยมาพร้อมกับ panel หน้าจอที่เป็นจอ AMOLED ด้วย refresh rate สูงอยู่ที่ 120 Hz ครับ ก็นี่นะครับผมเล่นจนแบตเขาหมดเกลี้ยงเลยนะ ก็คือ 0%เลย อันนี้ไม่ดีนะไม่แนะนำนะครับ ก็แบตเหลือสักประมาณ 10-20%ก็ชาร์จได้แล้วนะครับ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยผมก็จะทดสอบให้ทุกคนดูนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ทุกคนเล่นจนหมดเกลี้ยงแบบนี้ และที่สำคัญตัวนี้นะแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมของเขาเนี่ยโอ้โห อึดมากครับ อึดมากๆเลยนะ ก็คือใช้งานกว่าจะหมดเนี่ยคือแบบโหต้องใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะครับ ใครที่ต้องการมือถือแบบใช้งานนานๆ แบตอึดๆ ผมว่าตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญตัวแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมของเขานะ เราสามารถที่จะใช้ตัวเครื่องนี้เป็น power bank ชาร์จไฟแบบฉุกเฉินให้คนอื่นได้นะครับ เขาจ่ายไฟย้อนกลับอยู่ที่ 10 วัตต์ด้วยนะ เออ นี่เป็นฟีเจอร์ที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ ตัวชิปของเขานะครับก็จะเป็นตัวเนี่ยครับ เป็นตัว MediaTek Dimensity 6080 ครับ ก็มีวางจำหน่ายด้วยกัน 2 รุ่น จะมีตัว RAM 8 ROM 256 แล้วก็ RAM 12 ROM 256 นะครับ กล้องหน้าจอรู 32 เมกะพิกเซล กล้องหลัง 3 เลน มีความละเอียดหลักอยู่ที่ 108 เมกะพิกเซลนะครับ ลำโพงคู่ด้วย สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ เชื่อมต่อก็แน่นอนครับ รองรับ 5G อยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมี NFC ด้วยเนาะ แล้วก็เวลาโทรเนี่ยในเรื่องการแบบตัดเสียงรบกวนเขามี AI ตัดเสียงรบกวนให้ด้วยนะครับผม สเปคให้มาดีครับสำหรับการใช้งานที่แบบทุกสมมุติว่าเราแบบเฮ้ยพี่มันเป็นมือถือที่แบบเนี่ยกล่องเนี่ยเป็น collab กับทางตัวเกม Free Fire ผมไม่ได้ซื้อมาเล่นเกมอ่ะผมซื้อมาใช้งานทั่วไปได้ไหมโหใช้ได้ครับ เพราะว่าสเปคเขาให้มาดีมาก หลังจากที่ผมใช้งานมานะ สิ่งที่ผมชอบเลยหนึ่งในเรื่องตัวจอเนี่ยก็คือสวยใส feeling ในการ touch ดีมาก แล้วมาพร้อมกับ refresh rate สูงด้วยเนาะก็เลยทำให้การใช้งานเนี่ยมันลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับ CPU ก็โอเคครับผมรับได้ใช้งานทั่วไปได้ลื่นไหลดีอยู่แล้วรวมถึงการเล่นเกมนะครับการใช้งานตัวกล้องกล้องหลัง 108 ล้าน ถ่ายภาพออกมาก็โอเคครับพอใช้ได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยอึดมากครับอึดมากอันนี้ชมเลย ในส่วนตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับแล้วก็ดีไซน์ด้านหลังถ้าคนชอบนี่ก็คือชอบเลยนะเพราะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยเห็นไหม เฮ้ยเขาก็จะมีตัว ไอ้ Dynamic Light Effect วิ่งตรงนี้ด้วยอันนี้คือการชาร์จนะครับเขาก็จะวิ่งดึงดึงดึงให้สวยไหม นี่ สวยครับสวย ก็โอเคมา จอเนี่ยสวยใสมากๆเลยนะทุกคนตอนนี้แบตเตอรี่ก็เข้ามาแล้ว 3% ละ ช่วย ขออนุญาตปรับแสงหน้าจอสักประมาณนี้แล้วกัน ก็ปล่อยให้เขาชาร์จไปเนาะเดี๋ยวผมจะตัดกลับมาในช่วงที่ตรงนี้นี่มีการแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ Ultra Charge ครับเปอร์เซ็นต์วิ่งแบบนี้เลยตึงตึงตึงแบบนี้เลยโอ้โหยังโหดอ่ะเอาจริง <laughs> ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตชาร์จไปจนเขาเต็มร้อยเลยแล้วกันเนาะถ้าเต็มร้อยเดี๋ยวผมจะตัดกลับมาสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขาใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับโอเคครับตอนนี้เราก็ชาร์จแบตมาได้ประมาณ1ชั่วโมงกับอีก14นาทีนะครับแบตเตอรี่ของเราก็เต็ม 100% แล้วนะครับผมขออนุญาตกดหยุดแล้วกัน ก็เต็ม100แล้วนะในช่วงที่ไฟเข้านะครับเขาก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้บอกว่าไฟวิ่งเข้าที่70วัตต์เลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันเกินแบบเวลามาตรฐานที่ทางแบรนด์เขาระบุไว้อยู่นะครับเขาบอกไว้ว่า0ถึง50เนี่ยจะใช้เวลาเพียงแค่20นาที แต่ว่าตัวนี้เนี่ยโห กว่าจะได้ 50% เนี่ยก็สักประมาณ30กว่านาทีเลยนะแล้วก็0จนถึง100เนี่ยใช้เวลาประมาณ50นาทีแต่ว่าเราใช้เวลาชาร์จในครั้งนี้เนี่ยก็ประมาณ1ชั่วโมงกับอีก14นาทีนะครับผมก็ถือว่าเกินเวลามาประมาณ23-24นาทีก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าทุกคนก็ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าหนึ่งแหละตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมัน 6,000 มิลลิแอมป์นะครับก็แบตเตอรี่ความจุเยอะเนาะก็เลยใช้เวลาสักพักหนึ่งแต่ว่าโดยรวมแล้วผมก็ถือว่ามันยังเร็วอยู่สำหรับคอเกมเองคนที่เล่นเกมต่อเนื่องนานๆเลยตัวนี้เนี่ยเขามีตัวโหมดชาร์จแบบบายพาสมานะครับนั่นก็คือการชาร์จแล้วกระแสไฟเนี่ยจะไม่เข้าตัวแบตเตอรี่เขาจะเข้าที่เมนบอร์ดเลยอันนี้ก็ช่วยให้ในเรื่องตัวอุณหภูมิเนี่ย ควบคุมได้ดีขึ้นแล้วก็ในเรื่องตัวความเสื่อมตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็จะไม่เกิดนะครับผม ก็มีโหมดมาให้ใช้งานเนาะโอเคครับผมสรุปดังนี้นะครับสำหรับเจ้า TECNO POVA 6Pro 5G ผมชาร์จแบตไป 20 นาทีเนี่ยแบตเตอรี่ได้ 32% ชาร์จแบตไป 50 นาทีแบตเตอรี่ได้ที่ 74% นะครับแล้วก็ชาร์จจนเต็ม 100 เนี่ยใช้เวลาไปประมาณ 1 ชั่วโมงกับอีก 14 นาทีครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ